ว้าว คูณสิบสี่เท่าเลยไหมเนี่ย ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นสองเท่าหลังจากที่ชนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เมียสุไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำเด้อ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เมียสุพาทุกคนมาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามของเมียสุแล้วนะสำหรับเกมสาวถ้ำนะคะ ทุกคนค่ะ หรือว่าเกมขุมทรัพย์ของ S Tag นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ โอเค แต่วันนี้จะแปลกๆแล้วก็พิเศษกว่าทุกคลิปนะคะ เพราะว่ารอบนี้เมียสุจะมาลองซื้อฟีเจอร์นะคะ โอเค วันนี้ขอซื้อที่ bet สองบาทละกัน ถ้า bet หนึ่งบาทก็จะซื้อที่ห้าสิบนะคะ ถ้าสองบาทก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งเป็นหนึ่งร้อย มาจ้า คลิปสองคลิปที่แล้วเล่นแบบออร์แกนิกนะคะ แต่ว่าปังมาก <laughs> เพราะว่าเกมนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมที่แตกง่ายมากๆนะคะทุกคนค่ะ เกมยอดฮิตของเซียนเลย อ่า แต่วันนี้เราจะมาลองซื้อกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ตืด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 ได้สิบการหมุนฟรีนะ เมื่อกี้ซื้อไปหนึ่งร้อยดูสิจะเป็นยังไง วันนี้ก็นำทุนมาน้อยๆอีกแล้วจ้านำทุนมาสองร้อยนะ กะจะซื้อฟรีสักสองรอบนะคะ ทุกคนค่ะ มาดูกันว่าจะปังหรือจะไง <laughs> สามรอบ เอ้ย ว้าว คูณสิบสี่เท่าเลยไหมเนี่ย ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นสองเท่าหลังจากที่ชนะรางวัลทุกครั้ง โอเค เราซื้อไปหนึ่งร้อยดูจะคืนทุนมาเท่าไหร่ สี่สิบเอ็ดบาท ตุบ <laughs> โอเค อย่ายอมแพ้ทุกคน อ่ะ อีกรอบนึงนะ เพราะว่าเมียสุบอกว่ารอบนี้จะมาซื้อให้ทุกคนได้ดูกัน สักสองรอบนะ อ่า เราเล่นแบบออร์แกนิกไปแล้ว ให้ทุกคนได้ดูกันแล้ว เราก็มาลองซื้อบ้าง ไปจ้า อย่ายอมแพ้ อืม เรียกได้ว่าสู้สุดตัวเลยนะ ถ้ารอบนี้ไม่ปังนะ เดี๋ยวจะมาลองซื้อที่เบ็ดหนึ่งบาทนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะ แต่ต้องปังสิ คนปังสองพันยี่สิบสาม เอ๊ะ โบนัสแตกจ้า บอกแล้วเราต้องปัง อือหือ มาแล้วค่ะ รางวัลก้อนโต อีกสามรอบ ขอจิบน้ำหน่อยนะ น้ำเก๊กฮวย รู้สึกมึนๆหัวแล้วล่ะ <laughs> อ่า ทุกคนดูทุนเราเพิ่มมาแล้ว เราซื้อไปหนึ่งร้อยดูซิเราได้มาเท่าไหร่ อ่า ห้าสิบสี่ <laughs> อย่ายอมแพ้ ทุนเรายังเหลือนะคะ ทุกคนซื้ออีกรอบหนึ่งไปเลยจ้า กลัวอะไรล่ะ คนจริง คนจริง <laughs> สู้สุดตัวนะคะ สำหรับ เอฟ ซี นะคะ เมียสุยอมได้ ไปจ้า เกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมยอดฮิตของเหล่าเซียนๆจริงๆนะ เพราะว่าแบบทั้งฟีเจอร์ของเกมทั้งตัวเกมลูกเล่นอะไรต่างๆ คือแบบน่าเล่นทุก ทุกอย่างอะรวมๆแล้วคือ perfect อะ ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมทุกคนต้องแบบฮิตขนาดนี้ ใครคิดอะไรไม่ออกบอกสาวถ้ำค่ะ <laughs> สำหรับเซียนปั่นทั้งหลาย มา โอเคค่ะ ซื้อไปสามรอบนะคะ ในเบ็ดสองบาท ไม่อยากจะบอกเลยว่าตุบ <laughs> โอเคทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เมียสุมาลองให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะ อ่ะ มันก็แล้วแต่ดวงนะทุกคนค่ะ แต่บอกเลยว่าเกมมันมันแล้วก็น่าเล่นนะคะทุกคนค่ะ ถึงจะไม่ปังก็ไม่เป็นไรนะ แต่เราก็ได้ใจ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นมาเป็นหนูลองยาให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูกันนั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีล้างตานะจ๊ะสาวถ้ำ <laughs> วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เมียสุด้วยนะ หรือใครอยากจะให้เมียสุรีวิวเกมอะไรให้ดูอีก ทำคอนเทนต์อะไร challenge อะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ ส่วนใครที่อยากจะเล่นเกม ตามเมียสุนะ อ่ะ ทิ้งไว้ได้คอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะ จิ้มตามกันได้เลย บ๊ายบายค่ะ